สวัสดีครับ ล้อหมุนออนทัวร์นะครับ อันนี้ผมเพิ่งได้รับของจาก Lazada นะครับ นะฮะ เป็นโช๊ค YSS นะครับ สั่งมานะฮะพอเขาจัดโปรโมชั่นวันที่ 12 12 ก็เลย ราคามันดีมากก็เลยจัดมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูก่อนแกะค่อนข้าง เอาไม่ออกนะจ๊ะ มันมีตรงนี้ ส่งมาดีอยู่นะ มีโฟมมีอะไรกันอย่างดีเลยเนี่ยหนาเนี่ย โฟมตัวเนี้ย หนาเลยนะ ใครที่จะสั่งออนไลน์นี่ผมว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะเรื่องการ จัดส่งต่อให้โยนยังไงก็ไม่น่ากระแทกโดนนะครับ ดูและตรวจสภาพเรียบร้อยแล้วโชคไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นเลยครับสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่กับรถฟอร์ซ่านะครับ แต่ว่าผมเซ็ตไม่เป็นนะกลัวไม่ถูกใจตัวเองเดี๋ยวกะว่าจะวิ่งเข้าไปที่บริษัท YSS นะครับให้เขาเซ็ตค่าสปริงให้ เห็นเขาบอกว่ามีสปริงพิเศษด้วย ไม่แน่ใจว่าช่างเขาจะแนะนำให้ผมเปลี่ยนหรือเปล่า หรือว่าเขาสามารถเซตจากตัวเดิมได้อันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปรอฟังเสียงของช่างเทคนิคของ YSS นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวกันแล้วก็เดี๋ยวก็ออกไปเลยนะฮะ ไปให้เขาใส่ให้นะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายอีกทีก็คือบรรยากาศภายในด้านในเลยแล้วกันนะครับ ระหว่างทางขับไปผมคงไม่ถ่ายนะฮะโอเคเดี๋ยวรอชมกัน
ถึงแล้วนะครับซอยพิกุลทองนะครับ ลองขับไปดูกัน เห็นไหมป้าย YSS อยู่ตรงนู้นนะครับ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปให้เขาปรับเซตดูนะฮะ ก็โอเคนะครับคุยกับทีมช่างแล้วเขาก็แนะนำว่าน้ำหนักตัวอย่างผมอย่างการท่องเที่ยวแบบทัวริงแบบผมขนของเยอะแบบผมเนี่ยสมควรเปลี่ยนสปริงเป็นสปริงรุ่น Heavy Duty นะครับ และการที่เขาถามเรื่องน้ำหนักตัวแล้วเขาให้ผมไปทดลองนั่งรถ เขาดูระยะช่วงยุบของโชคผมว่าละเอียดมากเลยนะ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้ามาเนี่ยก็คือ มาที่นี่ดีกว่ามันจบกว่านะฮะ ถ้ายังไม่ซื้อโช้คผมแนะนำให้มาซื้อที่นี่จะได้ไม่เสียค่าติดตั้งนะครับ แต่ถ้าซื้อโช้คมาแล้วนะครับ จะเสียค่าติดตั้งประมาณ 400 บาทนะครับ ของที่นี่นะ โอเคครับ เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จ ก็รอคิวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็รอคิวเอาน้อง เอาแม่หงแดงขึ้นต่อหลังจากฟอร์ซ่าสีดำที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เขาบอกว่าเปลี่ยนไม่นานนะ บรรยากาศภายในโรงงานก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย นี่ก็เป็นที่จอดรถนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะครับ ไม่ใช่ออฟฟิศ <laughs> พูดผิดเป็นที่รับแขกนะครับ รับลูกค้า นะข้างในก็ดูดีหรูหราอยู่นะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายข้างในนะ คนข้างในเต็มเลยนะฮะเกรงใจเขา นะครับ โอเค เดี๋ยวรอดูว่าเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับ นี่พี่เขามาเปลี่ยนโช๊คสีมันซีดนะครับ YSS นี่เขาจัดกระบอกใหม่ให้เลยนะ เผื่อเพื่อนๆนะ การรับประกันของเขาโคตรดีอ่ะ ได้ของใหม่ไปเลย โอเค
ก็ปรับเซตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจมาก มันเหมาะกับการท่องเที่ยวแบบ ที่ผมเที่ยวแบบ touring บรรทุกหนักๆนี่เหมาะมากเลยครับ สปริง Heavy Duty นี่แข็งดีจริง มันให้ความรู้สึก แข็งแต่นิ่ม มันไม่รู้สึกกระด้างเลย เวลาเจอเนิน เจอลูกระนาด เจอหลุม ผมวิ่งเข้าใส่ด้วยการทดสอบ นิ่มมากเลยครับ และนิ่งมากด้วย เหมาะสำหรับ วิ่งความเร็วสูงเข้าโค้ง นิ่งมากไม่ย้วยไม่ส่ายเลยครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆ ที่ขับรถประเภทเดียวกับผมนะครับ อย่างเช่นฟอร์ซ่านี่แหละครับ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเล็งโช้คตัวไหนดี ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ ราคาประหยัดและเราอัปเกรดเอา เบ็ดเสร็จก็ตกแล้ว 5,000 6,000 ก็ยังถูกกว่ารุ่น Heavy Duty ที่ผมไม่เลือกเอาตัวที่มี rebound เพราะว่า ความถึกความทน มันน่าจะสู้ตัวธรรมดาแบบนี้ไม่ได้ ตัวมี rebound น่าจะเหมาะกับสาย racing มากกว่า touring ครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ